สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกระเป๋าใส่ขวดไวน์นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ค่ะสำหรับของขวัญในช่วงของเทศกาลวัน christmas นั่นเอง ของขวัญที่จะคู่กับที่รองแก้วไวน์ก็ต้องที่ใส่ขวดไวน์แบบนี้ละค่ะ ก็ยังเป็นธีมของ christmas นะคะ ผูกโบอีกหน่อยก็ perfect เลยเนาะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ ไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมผ้าสองผืน เป็นผ้าด้านนอกหนึ่งชิ้น และผ้าด้านในอีกหนึ่งชิ้น หม่อมก็เลือกลายผ้าธีม christmas อีกเช่นเคยค่ะ เพราะว่าอยากจะทำกระเป๋าใส่ขวดไวน์อันนี้เป็นของขวัญคู่กับที่รองแก้วไวน์นั่นเอง ตัดผ้าขนาด สิบเจ็ดคูณสิบสอง นิ้ว ตัดขนาดเดียวกันทั้งผ้าด้านในและผ้าด้านนอกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ติดผ้ากาวทั้งสองผืน หรือถ้าเกิดไม่มีผ้ากาวก็ไม่ต้องติดก็ได้ค่ะ อาศัยใช้ผ้าที่เนื้อแข็งๆหน่อยก็โอเคอยู่นะคะ หม่อมลองทำทั้งสองแบบก็ใช้ได้ดีทั้งสองแบบค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆติดผ้ากาวกระเป๋าใส่ขวดไวน์ของเราเนี่ยก็จะอยู่ทรงหน่อยเท่านั้นเองค่ะ มาถึงในส่วนของหูหิ้วว่าทำยังไงนั้น อันนี้เราต้องวาดแพทเทิร์นเองนะคะ ซึ่งก็ไม่ยากเลย วาดง่ายๆลงในกระดาษ เอ สี่ เอาล่ะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ ให้เพื่อนๆวาดสี่เหลี่ยมขนาด สามคูณห้าจุดห้า นิ้ว แล้วก็เอาไม้บรรทัดโค้งวาดลงไปตรงด้านล่างตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอเลยนะคะ แพทเทิร์นหูหิ้วเสร็จก็มาโฟกัสในส่วนของกระเป๋ากันต่อค่ะ ให้พับผ้าตามแนวยาวตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ วัดเข้ามาประมาณครึ่งนิ้วสำหรับตะเข็บเย็บนะคะ โดยเราจะทำการวัดด้านข้างกระเป๋า ก้นกระเป๋า และหูหิ้วกระเป๋า สาม จุดค่ะ วกกลับมาที่แพทเทิร์นหูหิ้วใช้ยังไงนั้น ให้พับครึ่งตามแนวยาว แล้วก็เอามาวาดลงบนผ้าเหมือนกับตัวอย่างในคลิปวิดีโอที่หม่อมทำเลยค่ะ วาดเสร็จแล้วก็ให้ตัดตรงส่วนเกินออกแล้วก็เย็บ ทำเหมือนกันทั้งผ้าด้านในและผ้าด้านนอกเลยนะคะ คราวนี้เรามาทำก้นกระเป๋าค่ะ ให้พับตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอ แบะตะเข็บเย็บออก วัดจากปลายเข้ามา สองจุดห้า เซนติเมตร ความยาวโดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนติเมตรนะคะ จุดที่ต้องเน้นคือเราจะต้องพับกระเป๋าให้ตะเข็บเนี่ยตรงกัน แล้วก็วัดให้ถูกสัดส่วนค่ะ โดยวัดให้ถูกสัดส่วนตามที่หม่อมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ให้เพื่อนๆใจเย็นๆวัดให้ดีๆก่อนเย็บ ไม่อย่างนั้นกระเป๋าของเราจะออกมาเบี้ยว เย็บเสร็จก็ตัดมุมออก ขั้นตอนนี้ก็ให้ทำแบบเดียวกันทั้งกระเป๋าชิ้นในและกระเป๋าชิ้นนอกอีกเช่นเคยค่ะ หลังจากนั้นก็มาถึงขั้นตอนการเย็บกระเป๋าชั้นนอกกับชั้นในติดกันค่ะ ให้กลับกระเป๋าชิ้นนอก ด้านผิดออกมา และกระเป๋าชิ้นในให้กลับเป็นด้านถูกนะคะ เอากระเป๋าชิ้นในสอดเข้าไปในกระเป๋าชิ้นนอก เสร็จแล้วเราก็มาติดคลิป แล้วก็เย็บปิดปากหูหิ้วค่ะ เย็บแค่ด้านเดียวนะคะ แล้วก็อีกเช่นเคยก่อนที่เพื่อนๆจะเย็บติดกันเนี่ย ให้จัดผ้าให้ตะเข็บตรงกันนะคะ ในส่วนที่ว่าจะเย็บด้านไหนเนี่ยก็แล้วแต่เลย ให้เย็บด้านใดด้านหนึ่ง อันนี้ไม่ฟิกค่ะ จะเย็บด้านไหนก็ได้ โดยเย็บที่ตะเข็บ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรเย็บเสร็จก็คลิปโดยรอบแล้วก็กลับกระเป๋าออกมาตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอกันเลยค่ะพอกลับออกมาแล้วก็ให้เย็บตะเข็บเส้นตรงด้านที่เราเย็บติดไว้ก่อนเมื่อสักครู่นี้นะคะ โดยใช้ตะเข็บชิดขอบ หลังจากที่เย็บตะเข็บชิดขอบเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ให้พับริมเข้าไปแล้วก็เย็บติดด้วยตะเข็บชิดขอบอีกเช่นเดียวกันค่ะ เป็นตะเข็บเส้นตรง ง่ายๆแค่นี้ละค่ะ กระเป๋าใส่ขวดไวน์ของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากเลย เป็นเซ็ตแพ็คคู่สำหรับที่รองแก้วไวน์เป็นของขวัญในช่วงของเทศกาล christmas หรือว่าปีใหม่ที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หม่อมด้วยนะ หม่อมจะได้มาอัปเดตคลิปต่างๆในเรื่องของการเย็บผ้าเพราะหม่อมชื่นชอบในเรื่องของการเย็บผ้าก็เรียนรู้จากการ <laughs> ทำด้วยตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ทำเสร็จแล้วไอเดียอะไรที่ดีๆก็อยากจะนำมาแชร์เพื่อนๆได้ชมกันผ่าน Mommy and Milly Craft กันด้วย ในช่วงของเทศกาล christmas แล้วก็ปีใหม่ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยก็แล้วกัน ด้วยความห่วงใยจาก Mommy and Milly Craft ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ Follow ผ่าน Facebook Fanpage Mommy and Milly เนี่ยหม่อมก็จะมาอัปเดตตลอดผ่าน Facebook ค่ะว่ามีคลิปอะไรใหม่ๆ ยังไงก็อย่าลืม follow กันอีกหนึ่งช่องทางด้วยก็แล้วกัน วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณ สวัสดีค่ะ